สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo ก็มีวิธีการบำรุงบอนสีของเรานะคะ ให้สีเข้มและสีสวยนะคะ ก่อนอื่นบอนสีที่แตงโมเลี้ยง อันนี้ก็เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ ที่เราสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้อย่างสวยงามค่ะ อย่างสายพันธุ์นี้ก็เป็นชมพูอันดามันนะคะ เราก็แยกจากหน่อเล็กๆ สีของเขาก็จะเริ่มออกให้เราเห็น อีกสายพันธุ์หนึ่งก็เป็นนี่เลยค่ะ สาวน้อยปะแป้ง เป็นบอนสีอมตะนะคะ ถึงแม้จะเป็นพื้นบ้านแต่ว่าความสวยงามเขาก็คงอยู่คงทนนะคะ แล้วก็อีกสายพันธุ์ก็คือหน้าวัวนะคะ หน้าวัวอยู่ด้านในก็จะเป็นบอนสีหน้าวัวนะคะ วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับการทำให้สีเข้ม แม้ต้นของเขาจิ๊ดจิ๋วต้นเล็กก็ออกสีมาให้เราเห็นได้นะคะ วันนี้เราก็มีเคล็ดลับมาบอกนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ผลของเสาวรสนะคะ เสาวรสนี่จริงๆแล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเสาวรสเรื่องวิตามินซีนี่เขาค่อนข้างสูงนะคะ มีวิตามินซีแคลเซียมธาตุเหล็กแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียม แล้วก็ธาตุโซเดียมและก็สังกะสีนะคะ และที่สำคัญ ผลของเสาวรสน้ำของเสาวรสนะคะ มีประโยชน์ เราก็สามารถนำมาดูแลบำรุงต้นไม้ได้ และที่สำคัญคือเม็ดของเขามีสรรพคุณในการกันเชื้อรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำช้อนนะคะ ตีน้ำจากเม็ดนะคะ ให้เขาออกมาบี้อย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็ใส่ประมาณต้นละ1หยดพอนะคะ เพราะว่าใส่อาทิตย์ละครั้ง วิธีการใส่เราก็ใส่ไปพร้อมเม็ดนะคะ เพราะเม็ดมีสรรพคุณในการกันเชื้อรา จะทำให้หัวของเขาไม่เน่า นี่1หยดประมาณนี้นะคะ เราก็เทลงไปบริเวณกกเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นการเร่งสีทำให้สีของเขานะคะ เข้มขึ้น แล้วก็เมื่อมีใบใหม่นะคะ ไม่ว่าใบเล็กใบใหญ่สีของเขาก็จะเข้ม ปกติชมพูอันดามันนะคะ สีของเขาก็จะจาง ถ้าเป็นต้นเล็กๆ เราก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ หยดลงไป หยดพร้อมเม็ด1เม็ดนะคะ ถามว่าเราต้นถ้าขึ้นเราก็ถอนออกนำไปปลูกได้อีกนะคะ หยดลงไปเลยค่ะ ก็เป็นวิธีที่สวยแล้วก็ประหยัดเวลานะคะ ไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรมาก ปัจจุบันเสาวรสราคาก็ไม่แพงนะคะ สามารถนำมารับประทานก็ได้ บำรุงต้นไม้ก็ดี อันนี้คือประโยชน์อย่างหนึ่งนะคะ